กลับบ้านเกิดที่สวิสนัทมีเรียเช็คอินสวยงามเหมือนภาพวาดทุกมุมจริงๆ เคลียร์คิวให้ว่างในการไปชาร์จพลังให้ร่างกายและหัวใจเต็มที่สำหรับนักร้องสาวเสียงเอกลักษณ์นัทมีเรียเพื่อบินลัดฟ้ากลับบ้านเกิดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยนัทมีเรียยังได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มาฝากให้คนที่ติดตามในอินสตาแกรมได้ชุ่มฉ่ำหัวใจตามๆกันอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นสั้นๆไว้ว่า กลับบ้านเกิด ซี เอช พร้อมตัวบ้านที่ถูกล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติอันสวยงาม เปรียบเสมือนภาพวาดที่มองเห็นไกลสุดลูกหูลูกตามีทั้งภูเขาสายน้ำ รวมไปถึงความสวยงามของดอกไม้บ้านช่องที่อยู่เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ งานนี้เพื่อนสนิทอย่างแอนทองประสมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ว่า ตักตวงความสดชื่นมาให้เต็มที่นะเพื่อน ทางทีมงานเราขอให้คุณนัทใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกวันครับ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ